ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ได้จากการผสมข้ามพันธุ์ ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวขาวดอกมะลิ105 ลักษณะเป็นข้าวเจ้าสีม่วงเข้ม รูปร่างเมล็ดเรียวยาว ข้าวกล้องมีความนุ่มนวลมาก สามารถปลูกได้เฉพาะนาปี เพื่อให้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ ต้านทานต่อโรคไหม้ ไม่ต้านทานโรคหลาว จึงควรเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ทุกรอบการปลูก คุณสมบัติเด่นทางด้านโภชนาการของข้าวไรซ์เบอร์รี่ คือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง นอกจากนี้รำข้าวและน้ำมันรำข้าวยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดี เหมาะสำหรับใช้ทำผลิตภัณฑ์อาหารเชิงบำบัดอีกด้วย ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว โดยรองศาสตราจารย์ ดร.อภิชาติ วรรณวิจิตร และทีมวิจัย ในด้านงานส่งเสริมการผลิต ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.นครปฐม ได้ร่วมกันภายใต้โครงการพัฒนาระบบ การผลิตข้าวโภชนาการสูงแบบอินทรีย์ครบวงจร จากเกษตรกรสู่ผู้บริโภค เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ให้มีคุณภาพสูงสุดด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ที่สามารถพัฒนาระดับของเกษตรอินทรีย์ไปสู่มาตรฐานสากลได้ และปลูกในฤดูนาปีเท่านั้น เพื่อให้ได้คุณค่าและคุณภาพที่ดีที่สุด โดยข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ได้ส่งเสริมโดยโครงการจะได้รับตรามาตรฐานธัญโอสถ จากศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะรับรองว่า ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่บริสุทธิ์ 99% และจะไม่ได้เกิดการตัดต่อพันธุกรรม จนได้ข้าวเปลือกที่เป็นพันธุ์ 95% ผ่านกระบวนการขัดสีแปรรูปที่ได้มาตรฐานโลก GMP และ HACCP ต้องตรวจผลการวิเคราะห์ทางโภชนาการให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด ผลผลิตทั้งหมดจะผ่านกระบวนการแปรรูปโดยโรงสีข้าวธัญโอสถ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งเป็นโรงสีข้าวอินทรีย์ และมีมาตรฐาน GMP และ HACCP ข้าวทั้งหมดจะผ่านระบบการบรรจุถุงสุญญากาศก่อนออกจากโรงสีข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่จากโครงการ เป็นข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพและลักษณะกายภาพและชีวภาพ มีสารอาหารที่มีประโยชน์ ครบถ้วนตรงตามสายพันธุ์ ทั้งยังเป็นการสนับสนุนกิจการของราชการที่มีเป้าประสงค์สูงสุด คือการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้ดีขึ้น บริษัทซิงตักกรุ๊ปจำกัด เล็งเห็นประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ จึงได้ทำสัญญา MOU ตกลงจะซื้อขายข้าวกล้องพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ จัดซื้อข้าวเปลือกจากสหกรณ์การเกษตร เพื่อการตลาดลูกค้าธกส.นครปฐม ซึ่งทางมูลนิธิมีความประสงค์ให้ผู้ประสบอุทกภัย และผู้เสี่ยงอุทกภัยที่มีอาชีพทำนา ซึ่งได้รับผลกระทบทุกครั้งที่เกิดอุทกภัย ได้สามารถฟื้นฟูอาชีพที่มั่นคงและมีทุนสำรองเป็นภูมิคุ้มกัน ต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอีก ในการลงนาม MOU ครั้งนี้ ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับบริษัทซิงตักกรุ๊ปจำกัด จะช่วยให้ชาวนาขายข้าวได้อย่างน้อย 700 ตันต่อปี ซึ่งจะสามารถรองรับการเพาะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ แบบเกษตรอินทรีย์ ในความดูแลของมูลนิธิ บริษัทซินตักกรุ๊ปจำกัด จึงเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายข้าวไรซ์เบอร์รี่ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ไรซ์พลัส เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกร และต้องการให้ผู้บริโภคได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีมากมาย เหมาะกับผู้ที่สนใจและห่วงใยสุขภาพ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จึงเป็นทางเลือกเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น